สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้งมะเขือสิป่น สิป่นมะเขือเด้อพี่น้องกินกับปลาทูพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้จะตกดินแล้วนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งกำลังเปียงเออซึ่งกำลังปิ้งปลา ปลาทูพี่น้อง มาเลยพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกแล้วปิ้งมะเขือพี่น้อง ปิ้งใช้เตาถ่านหอมๆ นี่พี่น้องผักอีตูไทยของสาวอึ่งพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เด็ดกินทุกวันเลยนี่ ที่เอาต้นมาตะนาพี่น้องลกเอามาตะนา มาเด็ดผักก็เด้อ เอาไปกินกับป่นมะเขือพี่น้อง ยิ่งเด็ดยิ่งแตก เพราะว่ามันงามเพราะว่าผลห้ำมันเด้อพี่น้อง ผลห้ำมันก็เลยงามขึ้น เด็ดเอาพอกินแรงแล้วก็พอแล้วพี่น้อง พอละส่ำนี้ เดี๋ยวเล็ดหลายมันสิกินบ่เบิดเสียดายของเนาะพี่น้อง งามดีเด้อล่ะ ปิ้งปลาทูเฮาแล้วแล้วพี่น้องนี่ก็คือแจ่วมะเขือเด้อพี่น้องเลยแล้วก็ มีผักกุ่มพี่น้องที่ซื้อมาเช้านี่น้ำยายน้ำพี่น้องเลย แล้วก็มีผักพี่น้องมาปิ้งปลาทูกินข้าวแลงพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้า มากินข้าวแลงกับสาวอึ่งน้องก๊อฟเด้อพี่น้องเด้อ น้องใต้เพิ่นบ่อยู่นำสาวอึ่งนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง เพิ่นไปเป็น พี่เลี้ยงเด็กพี่น้องเพิ่นก็เซ็งโรงเรียนแล้ว เพิ่นเซ็งแล้วแล้วเพิ่นก็ไปเลยไปเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ย ก็ไปบ่ไกลพี่น้องข้างเฮือน เดือนละแปดร้อยบาทพี่น้องเป็นเงินไทย ไปกับพอได้กินอาหารอาหารแล้วพระเจ้าพี่น้องเอ้ย ไปอยู่กับคนมีเนี่ย เพิ่นมาอาบน้ำโรงแรมเพิ่นบอกว่า พาสิพาไปกินหมูกระทะที่ร้านอาหารพี่น้อง ครั้งแรกของน้องใต้ไปกินร้านอาหาร ซึ่งก็ว่า กินนะมีมารยาทนะลูกเด้อ อายเพิ่นแล้ว
เขา
อืม ถ้าเข้า
อืม
อย่ากินกระโลกกระโล้นร้ายว่ะ เบิ่งเพิ่นแน่ กินอยู่เฮือนเฮากินอะไรก็ได้ ไปข้างนอกอายเพิ่น เอาแบบคนรวยนะพี่น้องไปเอาน้อง น้องกับ หากับ เป็ดกระเดือนนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นมีรถมีราง เอาน้องอยู่เพื่อน งานบ้านเราไม่ได้เฮ็ดออก ล้างถ้วยล้างบ่วงก็ไปล้าง แม่เขาเฮ็ดเอง เพิ่งบอกเห็นมันถ้วยบ่วงแล้วก็ให้ล้างบ่ให้เว้าว่าบ่ล้าง ถึงเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดดูมัน ถ้าเฮาดุเพิ่นก็ฮักก็แพง เออเอา
อืม
ถ้าขี้คร้านอยู่ใส่ผู้หมู่เพิ่นก็บ่แพง เอาตายเพิ่นมักเล็กน้อยพี่น้อง ยังเหลือแต่สะอึ้งกับน้องก๊อฟอยู่เฮือนพี่น้อง บ่เสือกไปทำงานละ ที่ไปเห็นน้องใต้เขาป่าเขาดงสะอึ้งพี่น้อง หาอยู่หากินบ่มีหมู่แล้วสะอึ้งพี่น้อง ได้น้องก๊อฟเป็นหมู่มาเลย อ้าวใช้ข้าวข้าวแบบ
อืม แล้วอยากได้เขา
ไปกินข้าวใหญ่เหรอ น่ากระจำมีฐานะ ลูกอยากไปซื้อก็ให้ไป มันเผ็ดแล้ว
นายโยเนี่ย
ได้ปะ
อืม
นี่แหละเนี่ย บอกเขียวมากที่สิไป ไปเดือนหน้า เงินเดือนบอกเขียวออกไปกับมา มาพักผ่อนเมื่อเมื่อหนึ่งสองเมื่อก็ไปอีกนะ มาหาน้องก๊อฟน้องก๊อฟถามหาคุณมื้อ
นี่ เนี่ย
ยัง
เขาแกงอึ
หืม
เขาแกงอึ
เสียงกบเสียงกบ
เขาแกงอึอยู่นาเฮา นี่ นี่อะไรอ่ะนี่นี่อ่ะกินก่อนแล้ว อะไรอ่ะนอนแล้วก็ลงตรงหน้าไปหาอึเนาะ
เอิ้นกบบ่ได้เอิ้นอึ เขาเอิ้นกบ เอิ้นกบเอิ้นเขียดเอิ้นอึ่ง ไม่เอิ้นอึ มันแม่นเอิ้นอึ ป่นมะเขือ <laughs> กินไปกินมาเค็มเนาะ อยากใจอย่างก็จะใส่ลายอยากให้แซ่บ อย่าแซ่บหลายเค็ม เฮ็ดข้าวผัดแล้วคือเดียวกินเค็ม พี่น้อง เอฟ ซี จะว่า คือใจลายใช่ปะ ป่นมะเขือแล้วก็ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกซีมาคือจางๆแบบชิดน้ำปลาสิพี่น้องมาเค็มบัดนี้
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยแบบ
แล้ว น้ำส้มนี่แซ่บเลย
มาส้มผักกุ่มนี่ก็จะออกเค็มๆเนาะมันเลยเค็มข้าวแดงมันลำเลย
เผ็ดอะไรก็ได้ ก็เผ็ดดิ
แบบของ ใส่เกลือเป็นนัวไปบ่อย ก็แซ่บอยู่ แต่ว่า เขาอึ้งคั้นบ่เป็นเด้อพี่น้องคั้นผักกุ่มบ่เป็น เขาว่าบ่แช่น้ำ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง จังเอาออกแล้วจังคั้นอีก สมัยแต่ก่อน ตั้งแต่เขาบ้านเฮ็ดน้ำเทินพี่น้องมันเป็นห้วย เขาเอิ้นน้ำพี แถวแคมมันมีแต่กกผักกุ่มแคมน้ำ แม่สาวอึ้ง มันเท่าลีมันยังคั้นบ่เป็นเด้อพี่น้อง บัดเอื้อยเอื้อยแหล่ที่พุ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นตายแล้ว คั้นแซ่บ เพิ่นเอาผัวเพิ่นออกเฮือนพี่น้อง เพิ่นไปเก็บมาซึ่งก็ ซ้ำ น้องใต้ซ้ำน้องฟ้าใสอะ บางเทื่อก็บ่ทันละเป็นซับไปลักจกก่อนพี่น้องเอามือจกเอาเลยยาก ยังน้อยบ่ฮู้ที่ มือจกกินเลย คันมือเฮาจกก่อน มันทันละเป็นมันสิโอ้พี่น้อง มันสิบูดไปซั่นซะ บางเทื่อเพิ่นคั้นเป็นทางสีอะ เวลาเขาเอาหั่น เอาไม้คีบเอาเขาบ่ไม้คีบเอาก็ เอาจองตักเอานะพี่น้องชมผักกุ่ม ภาษาเฮาเด็กน้อยก็ บ่ฮู้ที่ก็ มือจกเอาเลย เพิ่นเห็นเพิ่นก็ให้ ให้ หากรสชาติมันต่างกันเด้อพี่น้อง เลือดจะอึ้งคั้นนี่สิสิมันสิอ่อน อันนี้มันจะออกแข็งๆ แบบสูตรไผสูตรนั่น แล้วน้ำผักกุ่มนี่ก็ มันเหลือแต่น้ำมันกับ ลงปลาหมกเลือทุ่งนา มาตำเฮ็ดซั่วหมกเลือกิน แซ่บ แต่น้ำน้อย แต่นี่ก็แซ่บคือเก่า แต่ว่าตอนนี้กินบ่ได้แล้วพี่น้อง ตำซั่วหมกเลือบ่ได้อะท้องบ่ฮับนั่นเป็นเรือ กินปุ๊บแล้วก็เที่ยวแล่นแล้วพี่น้อง จนเบิดฤทธิ์ละกินแล้วกินบ้านใดเป็นบ้านนั้นแล้วซื้อแล้วบ่กินได้เลย ใช่ปะครับ เที่ยวย่ำมาโหสะ
น่าแบบว่าเงี้ยเงี้ยหนมเลย
อ้าวเอาเงินมาใช้เบิดเงิน
เอาไปคุยเข้าไป
บื้นยังเอาเอาแล้วล่ะ
อืม มันก็ปิดอยู่หลัง
กินเยอะๆกินเยอะ
เออ
ๆอืม
เออของมันไม่ใช่นอกนอกเด้อ
อืม
ของมันไม่ใช่นอกอ่ะก็แล้วนะ
อืม
ก็เชื่อรักกินบ่
กินกินเบิดติ๊บนี่ก่อนนะ
กินมาติดนี่
อืม
เอากันเลย
อืม
โอ้ย ข้าวนี้เขามีวะ
เยอะค่ะกินเบิดติ๊บนี่ก็อย่างเงิน
บ่ดอก
ถ้าบ่เอาเบิดข้าวเบิดข้าวบ่เบิดหรือไม่ อยากกินน้ำพี่น้อง อยากกินน้ำน้ำกระปุ้นปลาทูนี่เฮ็ดบ่เป็น คนข้างเฮือนเฮ็ดแซ่บเนาะ เคยกินน้ำเขาเท่านึงติดใจ เอาตัวเองเฮ็ดจักสิแซ่บส่ำเขาหรือบ่ บ่เขียวมากก่อนพี่น้อง ส่วนบ่เขียวเฮ็ดหมูกระทะกิน อยากกินหมูกระทะ เออน้องไต่มากินน้ำ เงินเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นไป เป็นพี่เลี้ยงน้องกับ บ่ไกลหรอก ข้างเฮือนนี่เองเนาะ ผ่านไปสองหลังหลังสามก็ฮอด
อืม
ยุง ยุงครับ
อืม ของเลยตอนนี้มันมีปลาหลามเลยเลยตอนนี้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็สบายดี สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย โอเค